สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุทัย พรมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สิมาเก็บบักพริกไปเพาะพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ จ้า มื้อนี้สิเพาะพันธุ์บักพริกกะเหรี่ยงจ้ะ เพาะพันธุ์บักพริกกะเหรี่ยงกับบักพริกเครือจ้ะ นี่จ้ะ เฮาสิมาเก็บกัน นี่คือบักพริกกะเหรี่ยงจ้ะ พริกกะเหรี่ยงสิเป็นหน่วยอุ้มปุ่มอิ่มปีมจั่งซี้จ้ะ แต่บักพริกเครือสิเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่คือบักพริกเครือนี่จ้ะ เขาก็สิมีอายุยืนยาว ต้นที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็คือ 2 ปีแล้วจ้ะ สูงท่วมหัวเลยนี่จ้ะ สูงท่วมหัวเลย ปลูกเทื่อเดียวนี่เก็บกินได้หลายปีอยู่จ้ะ เพราะว่าเขาสิทนทานจ้ะ แต่ว่าเฮาตากแห้งบ่ได้ กินสดจ้ะนี่จ้ะ เฮาสิเก็บไปเพาะพันธุ์จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปเพาะพันธุ์ ของเฮาก็ปลูกไว้หลายจ้ะ ปลูกไว้หลายอยู่พุ้น เป็นแปลงหลาย เฮาปลูกใส่เข่ง ปลูกใส่เข่งนี่ดูแลง่ายจ้า ดูแลรักษาง่าย เฮาปลูกแบบปลูกอันมันทนๆ มันค่อยได้กินโดน ค่อยบ่ได้ปลูกรำไรจ้า ดกเป็นตาหน่าย ดก ทั้งดกแล้วก็เผ็ดดีพร้อมจ้า บักพริกสองสายพันธุ์นี่ ดกแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดดีจ้า ตำแจ่วตำบักหุ่งนี่ จี๊ดจ๊าดดีขนาด ก็สิเพาะหลายเติบจ้า มื้อนี้ก็เลยสิเก็บไปหลายจักหน่อย ปลูกได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนจ้า บักพริกสายพันธุ์นี้ ปลูกเทื่อเดียวเก็บกินยาวๆ ไปเลยจ้า จ้า หลังจากที่เฮาได้บักพริกสุกมาแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เฮาสิมาทำการแกะเอาในมันจ้า แกะเอาในเพื่อที่สิไปเพาะเฮ็ดต้นพันธุ์ต่อไปเนาะจ้า มื้อนี้บักพริกก็มีสองสายพันธุ์ สองสายพันธุ์ อันนี้เป็นบักพริกกะเหรี่ยงจ้ะ บักพริกกะเหรี่ยงสิเป็นหน่วยปุ่มๆ ปุ่มๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ พันธุ์เดียวกันนี่คือกะเหรี่ยง แต่อันนี้สิเป็นบักพริกเครือจ้ะ พริกเครือ คือกันอยู่หั่น บ่คือกันปานใดค่ะ เผ็ด เผ็ด เอามาตำบักหุ่ง รสสะดิ้งดีขนาดจ้านี่ มื้อนี้สิมาแกะเอาในซะก่อนจ้า ค่อยสิไปเพาะให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้า บักพริกสองสายพันธุ์นี่ ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอิ้นบักพริกปีจ้า เพราะว่าเฮาปลูกเทื่อหนึ่งนี่สามารถเก็บกินได้โดนจ้า เป็นปีพู้นล่ะ เฮาเก็บ เฮารักษาดี รักษาต้น สมมุติว่าเขาเป็นเทื่อหนึ่ง เป็นแล้วทีนี้เฮาเก็บดอก เก็บหมาก เก็บหยังออกไปเบิดแล้ว เฮาก็เอาฝุ่น เอาปุ๋ยมาเพิ่มให้เขาจ้า แล้วบัดนี้บำรุงต้นเขาดีๆ เขาก็สิเป็นหมากให้เฮากินตลอดปีเลยจ้า จ้า เฮาก็มาปาดเอาในเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาสิปลูกในสดจ้า ถ้าปลูกในสดนี่ เขาก็สิเกิดง่าย แล้วก็สายพันธุ์ก็สิตรงตามสายพันธุ์พร้อมจ้า เฮาก็แคะเอาในจ้า แคะเอาในออกให้เบิดเลย หน่วยหนึ่งก็สิได้เป็น 20 เม็ดพู้นล่ะจ้า บักพริกเครือของเฮาก็สิออกมาตรงตามสายพันธุ์เลย ถ้าเฮาเอาพริกสดมาเฮ็ดแบบนี้ เฮาไปกล้าไปหยังก็เกิดง่ายจ้า จ้า หลังจากที่เฮาแกะในเขาแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สินำไปตากจักสองสามแดด เพื่อที่สิให้เขาเซ็ตโตจ้า หลังจากที่เฮาตากแล้วแล้ว เฮาก็สามารถที่สินำไปเพาะเมล็ดได้เลยจ้า จ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาเพาะเมล็ดพริกเนาะจ้ะเนาะ จ้า อุปกรณ์มีหยังแด่จ้า หนึ่งก็สิมีเมล็ดพริกนี่ล่ะจ้า มื้อนี้เฮาสิปลูกสองสายพันธุ์ ปลูกกินได้เป็นปีพู้นล่ะจ้านี่ จ้า อันนี้ก็คือถาดหลุมจ้า เฮาสิใส่เพาะ ถาดหลุมก็ซื้อมาแต่ร้านขายต้นไม้ล่ะจ้า ถาดหลุมเพื่อทำการเพาะจ้า แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันที่สามก็คือดิน ดินปลูกเฮานี่ล่ะจ้า ดินปลูก พร้อมแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดกันเลยจ้า เฮาก็เอาดินมาใส่ถาด จ้า หลังจากที่เฮาเรียงถาดแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิมาคลุมมัน เฮาเอาถุงปุ๋ยจ้ะ มื้อนี้เอาถุงปุ๋ยมาคลุม มาคลุมไว้เพื่อที่สิบ่ให้เวลาเฮารดน้ำสิบ่ให้เขาฟง บ่ให้เขากระจายเม็ด บ่ให้เม็ดฟงขึ้นมาจากขี้ดินหลุมเนาะจ้ะเนาะ จ้า เฮาคลุมแล้วเรียบร้อย ต่อไปเฮาก็สิมาหดน้ำ เฮาก็สิหดน้ำนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อคลุมไว้เพื่อความอบอ้าวล่ะจ้ะ อบอ้าว เมล็ดพันธุ์เฮาก็จะได้เกิดง่ายจ้ะ ถุงปุ๋ยนี่ก็เป็นถุงปุ๋ยที่เป็นบางๆ อะจ้ะ น้ำนี่สามารถที่ซึมลงไปได้ เฮาสิหดเปียกๆ เลยจ้ะ หดเปียกๆ เฮาสิหดจั่งซี้ มื้อละเทื่อ เฮาสิหดอยู่ประมาณ 7 มื้อล่ะจ้ะ ค่อยสิมาเบิ่งว่าเขาสิงอกดีส่ำใด จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังแหน่เด้อจ้า จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า